Coding Trainer เนี่ยเขาจะจัดอบรมขยายผลนะคะคุณครูที่เข้าอบรมเนี่ยหลักสูตรละย่อๆแค่สามชั่วโมงแล้วถ้าคุณครูเข้ารับการอบรมผ่านแล้วเนี่ยก็จะได้เกียรติบัตรจากทางสสวท ซึ่งเราสามารถที่จะเก็บเอามารวบรวมเป็นพอร์ตเป็นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของ ว พี เอ ด้านที่สามนะคะได้เลยคุณครูก็เข้ามาอบรมกันดูนะคะตอนนี้หลายๆหลักสูตรเขาเปิดอยู่เดี๋ยวผอ.เดียวเคยส่งลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูตุ๋มส่งให้อีกรอบหนึ่ง
ส่งส่งไปบ้างนะครับ
นะคะ อันนี้เป็นลิงก์รวมนะคะหมายถึงทีมพี่น้องของทางทีมเราอีกทีหนึ่ง ทาง อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของสาขาคอมพิวเตอร์ของสสวทนะคะสรุปรวบรวมหลักสูตรทั้งหมดเลยครูตุ๋มส่งให้ในช่องแชท มันจะมีบางหลักสูตรเปิดรับหกสิบคนสมัครมาหกร้อยคนนะคะแล้วเราก็ปรึกษากันว่าเราจะทำยังไงดีเพราะว่าเราลืมเราไม่ได้เข้าไปนั่งเช็คพอมาดูอีกทีหนึ่งโอ้ยอดสมัครเยอะเลยนะคะของทางทีมครูตุ๋มกับผอ.วิรชาตินะคะก็จะเป็นทีมที่จัดอบรมทั้งทั้งหมดสี่หลักสูตรสี่หลักสูตรหลักสูตรละสองรุ่นนะคะก็ให้คุณครูลองไปเลือกช้อปปิ้งกันดูว่าเอ๊จะเอาอะไรจะมาเอาความรู้หรือว่าเอาช่วงว่างๆของเราเนี่ยมาพัฒนาตัวเองหรือมาเจอกันมาร่วมกันเรียนรู้ไปด้วยกัน นะคะในช่วงของเดือนเมษายนสัปดาห์สุดท้ายนะคะ โอเคท่านณเดชน์พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะส่งไมค์ให้ณเดชน์ของเรานะคะคุณครูวิโรจน์วรสิทธิ์นะคะเพื่อที่จะมาทำการพาคุณครูไปเรียนรู้แล้วก็สร้าง Metaverse ด้วยกันเรารับประกันว่าวันนี้ครูต้องมี Metaverse เป็นของตัวเองเนาะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมยังคะวิโรจน์
พร้อมนะครับ
โอเคค่ะก็เดี๋ยวพบกับครูวิโรจน์นะคะเดี๋ยวครูตุ๋มจะมีอะไรมาเล่นกับคุณครูช่วงบ่ายค่ะคุณครูค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับ เรียนท่านผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับทั้งท่านผู้อำนวยการคุณครูนะครับขอบคุณคุณครูตุ๋มด้วยนะครับ นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเรานะครับครั้งตอนนี้เก้าสิบห้าท่านนะครับมีท่านที่มาจากวันก่อนๆด้วยนะครับ อย่างครูเบญจมาศคุณครูจุฬาลักษณ์นะครับที่ยังไม่กระจ่างนะครับยินดีต้อนรับเหมือนเคยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีทั้งเหนือใต้ออกตกกลางอีสานนะครับมาทุกภาคเหมือนเช่นเคยครับ นอกจากวงการครูแล้วก็ยังมีวงการอื่นๆมาด้วยเนาะแต่ในที่นี้ก็จะขอ อนุญาตเรียกท่านผู้เข้าอบรมว่าเป็นคุณครูเลยด้วยกันนะครับขออนุญาตเรียกเป็นรวมๆเลยนะครับสำหรับผมนะครับวิโรจน์วารสิทธิ์ครับจะรับหน้าที่บรรยายในช่วงแรกครับในเรื่องของ การทำ Metaverse นะครับซึ่งเป็นที่ไปที่มาที่ได้ทำ อันนี้โพสต์ในเรื่องเกี่ยวกับการประเมินออกไปนะครับก็เลยมีผู้ที่แชร์ออกไปบังเอิญเยอะนะครับก็เลยได้จัดอบรมครั้งนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีอีกสองเรื่องนะครับที่มาให้นะครับก็คือ เรื่องของ Google Site นะครับการทำเว็บไซต์นะครับเป็นเว็บตัวเองเว็บโรงเรียนนะครับ โดยวันนี้บรรยายโดยคุณครูนุ้ยนะครับ คุณครูนุ้ยคุณครูพิมพิไลนะครับซึ่งปกติจะสลับกันกับน้องพิมพิมพิวันจันทบุรมนะครับ แล้วก็มีคุณครูนิตินะครับที่จะบรรยายในการทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับการทำ bookshelf ทำยังไงนะครับ วันนี้อาจจะยังเวลากระชับนะครับก็เลย ยังไม่ได้แนะนำตัวให้ให้ได้ฟังเสียงกันนะครับ นะครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาเจอกันเรื่อยๆนะครับเราอยู่ด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้มีผู้เข้าอบรมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้จะขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่ท่านที่มาใหม่นะครับที่ลงอบรมในวันนี้นะครับที่เพิ่งเข้ามา จะได้ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ตอนนี้ท่านผู้เข้าอบรมพร้อมหรือยังครับให้ผมเริ่มเลยไหมครับ น่าจะพร้อมแล้วเนาะ ถ้าพร้อมแล้วขอกดหนึ่งเลยครับเช็คความเร็ว ของอินเทอร์เน็ตสักหน่อย มานะครับกดหนึ่งมาเพียบครับ อ่าโอเคนะครับแสดงว่าอินเทอร์เน็ตใช้ได้นะครับ อ่าพร้อมนะครับ อ่าผมจะแชร์หน้าจอนะครับขึ้นมาให้ทุกท่าน ได้ชมก่อนนะครับ อ่าวิธีการอบรมนะครับ วันนี้ก็มีคุณครูเก่งๆหลายๆท่านนะครับที่ ถึงขั้นที่ไปเป็นวิทยากรระดับประเทศหลายๆท่านเลยนะครับ วันนี้ถ้าวิทยากรมือใหม่พูดผิดพลาดประการใดก็ ช่วยแนะนำด้วยนะครับแล้วก็ <laughs> ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับหากผิดพลาดประการใดเอาโอเค ในเมื่อในเวลาที่เราจะต้องการทำ Metaverse นะครับเราจะเข้าผ่านเว็บไซต์ตัว spatial dot io ตัวนี้นะครับ spatial dot io นะครับผมจะทำวิธีการอบรมผมจะทำให้ดูสามอย่างนะครับหนึ่งคือจะพาล็อกอิน generate ตัวตนขึ้นมาก่อนนะครับ และสองจะให้ทุกท่านเข้ามาในห้องอบรมนี้นะครับ ส่วนสามนะครับจะให้ท่านเข้ามาทำเอง